พีท come on มานี่เร็ว พีท พีท
ป๊าป๊าแล้วนะ พีท น้องพีท พีทเอ้ย
มานี่เร็ว เธอมาอยู่หลังพี่ดิ มาแล้ว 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 อ้าว ไปไหนอะ มาแล้ว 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 ไปไหน พีท
น้องพีท
พีท
น้องพีท น้องพีท
ไปแล้ว ไปแล้ว
น้องพีท ยัง ยัง มานี่